ทุกคนเห็นลุงคนนี้ไหมฮะทุกคนเขากำลังขายข้าวเกี๊ยบนะทุกคนนะที่สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะทุกคนดูเหมือนอายุจะเยอะด้วนะทุกคนดูทุกคนเขาขายอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักมากนะตรงที่คอเนี่ยเขามีเขียนด้วยนะว่าย0ิบาทย0สิบาทย0สิบาททุกคนเนี่ยคันไหนเอาก็คือเปิดกระจุกได้เลยนะเนี่ยน่ารักมากทุกคนอาแดดก็ร้อนทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเข้าเหมาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาลุงข้าวทุกคนแดดคือร้อนมากเลยอ่ะตรงนี้มีต้นไม้หน่อยทุกคนนี่อย่างน้อยเราจะได้แบบ ชวนเขามาคุยตัดต mm ้นไม้ไปเดี๋ยวนี่ทุกคนดูเห็นปะเนี่ยคูณห้าคูณห้าเลยนี่ทุกคนดูลุงเขาน่ารักมากทุกคนเนี่ยเขาเดินไปขายตามรถนะทุกคนดูโอ้โหดูเขาปาดเหงื่อทุกคนน่าเห็นใจมากเลยอะดูทุกคนเขาขายอย่างเงี้ยทุกคน น่ารักมากนะตรงที่คอเนี่ยเขามีเขียนด้วยนะว่า20บาท20บาท20บาททุกคนเนี่ยคัไหนเอาก็คือเปิดกระจกได้เลยนะเนี่ยน่ารักมากทุกคนสดอะไรกํลวเดนเยจิอันนั่นนี่โอ้ยระจิยอนั่นนี่ฮยไปได้รบกวนอสอโอยากว่ยจิยอไมมาู่อยากวป่มาปกีกดที่ตงักดานาตยนมาน้ตละด็กดานูละยาหรอจิ Ha, Dalam 3 kilo tu jalan lagi tu 3 kilo dah? Mana macam ni? Jalan lagi nah, Jauh ya. Apa? Mana orang nak cari makan lah, Dah, macam okay dah Kecil umur berapa tahun ni? Umur 65 Ini kita nak mai tu nak beli lah So nak? Dah So ambil so. ah. Haa oh, Ambil so? Semua ni? Berapa kau kita ambil semua? Semua um, dia 20 kot Kita nak um kita nak satu pak dah nanti kita nak bawa orang pak cik ni habis dulu lah tujuh ada ya cik? ada lagi ada berapa? Ini ada 20 lagi Kita nak orang Fabi Nak cik boleh klik pergi tidur dulu ini hmm. Yeah. Tak nak tak nak jual lah ini Nah, yeah. just keep to hair Nah, Okey, nanti kita terima kasih Kita pergi pak Yang cik duduk lah cik mana pak? cik tak mana tu บโอเคทันทีเดี๋ยวอะไรกี้จิช่วยเฉยช่วยเฉยเดี๋ยวเราเราเราเหมาย่อจินะทุกคนเราเหมาเขานะฮะเราขอเหมาทั้งหมดนะคืออยากจะให้เขาพักผ่อนนะวันนี้ก็คือไม่ต้องขายแล้วคือถ้าเราเหมาแค่เนี้ยเขายังมีอีก20ชุดข้างหลังนู่นก็คือเขาต้องขายต่ออยู่ดีไงผมอยากจะให้วันนี้เป็นวันหยุดของเขาไปเลยกลั <us <us บไปพักผ่อนได้เลยนะตามมาฮะนี <sh <sh awesome> ่น um> ี่คือ Ini kisuan yang Yoshi kumpul. Yoshi datang ke sini dah. Sari, berapa? Semua. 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 Sari. cik ini tinggal Kuala Besar. Ia tarik kalu Oh, ni tinggal By lebih Yoshi, ni? Terbuka. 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 Banyak dah ni kita orang semua roda tujuh. apa tu? Kegilir lah. Ya, dua puluh empat tu. Dua puluh empat tu dah. 100 lah. Jadi, ha, roda sih sih. Kamu si. dah yeah. kena di. Kamu dah uh. di. Tepat tiga bukas tabun payo. Lukasno. no. Ha. Pak, Buk tak bukit lapai ni. Tak kau bukit lapai lah. Pak kita beli ayah ni. ม้ลนาเบลาเบลาถ้าลูกนี่มาจีวังยี่แค่ไหนเนาะมาเรียนงาโตเกะโยโตเกะโตเล็กคิบโคลส์กูสุดจีวารุปะกูเบกิโคลโตเกะตัวเกะตัวเกะรูมหกเะรูมห้านกููดจริลุงเขารับมาสิบบาทด้วยกันแล้วก็มาขายต่อยี่สิบบาทนะก็คือจะกำไรขอละสิบบาทเนียก็ถือว่าโอเคเลยนะหอละสิบาทแล้ววันหนึ่งเด็กขายได้ประมาณสักุ่ตาอ

Jip Pai ni, duduk pun duduk. Nalak mak nih, na, nih Pai. Diapa kijin ni? Diapa, diapa, diapa. Ini tolong bawang. Kita nont apot dah kijin ini. Kita join ha, ni <laughs> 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 so, <laughs> mula nih. Bayar kijin main juga. Pui rui terlarat. Kijin to kijin bayar rui nih. Dan kemudian. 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 Dan kemudian kita nak kira kita nak cik doa buat tarik kita selamat dia pak kerja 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 bagi tiga dah. tapi payah kereta nak ambil kereta bagi Oh, supaya payah kereta nak jual kereta nak jual. mana ni? ไม่ต um. oh, oh, ้องมองแล้วแบ้านน่าจะโซเดียรน่าจะงานจีแอ๋อมีลูกมีลูกลูกเรียนอยู่คนหนึ่งเฮ้ยอย่าทำานจีอย่าดมาโซนี้อย่ากินอะไรอะไรกินไรนาทีแกตัวนาจีแก่นัวนดก็คือคือมาคือเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นกลุ่มอะทุกคนนะประมาณก็โซเดียราเดียรงมีสี่คนทุกคนก็แยกกันตามจุดต่างๆใช่ไหมกินอะไรกัก็คือมามาไกลนะทุกคนแล้วก็มากับรถ ราเท่าแกอะไรเงี่ยเท่าแกก็มามามาตั้งไว้ one. แล้วก็พอเสร็จงานก็มารับก็กลับบ้านอะไรเงี้ยวันนี้เราได้ให้จิได้พักงานหนึ่งวันทุกคนได้แบบหยุดนะครึ่งวันเพราะวันนี้เรามาเจอกันตอนเที่ยงก็อาจจะพี่จิบอกว่าเขาเขาก็เบื่อเหมือนกันอยู่เฉยๆไงเย็นๆเดี๋ยวเขาก็ขายอีกรอบหนึ่งแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือเที่ยงเที่ยงเนี่ยเขาได้พักแล้ววันนี้ทุกคนจากที่แบบต้องมาขาย,ายต่อม่อกนี่ถ้าเราไม่ไม่เหมาจิก็ต้องไปเดินขายต่อนะ จีเพจใช่ไหมอ๋อไปแท็กจีก็เข้าใจภาษาไทยผมก็นั่งแปลตั้งนานโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เขียนด้ภาษาไทยเลยอ่าได้ได้แบบให้จิพักเราทำดีนะผมก็มีความสุขที่ได้เหมาแล้วก็เดี๋ยวไปแจกต่อในข้างหน้าด้วยนะมอสเซจจีได้ปีิบัติมูละชันเราเดี๋ยวจีเขาก็ได้พักกินน้ำดูแล้วมีความสุขแล้วทุกคนใช่เราได้ให้เขาได้พักพอนะทุกคน เรียบร้อยฮะทุกคนเราเอากระเป๋กเข้าไปในรถแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆถ้าเจอใครระหว่างทางผมก็จะแจกให้ตลอดทางครับทุกคนก็คลิปนี้อยากจะเป็นกําลังใจให้กับทุกคนที่สู้ชีวิตนะฮะ,ะผมเองก็เหมือนกันเราเองก็ต้องสู้เหมือนกัน <ừ> เห็นว่ายูทูบเบอร์สบายจริงมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็มีเรื่องให้เครียดเหมือนกันแต่พอผมได้ไปทำเมื่อกี้ได้ไปเหมาได้เห็นรอยยิ้มของลุงเขาเออมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าดีขึ้นว่ะมันมีความสุขทางใจทุกคนจากที่ผมเครียดๆมาพอผมได้เห็นรอยยิ้ม,มกกเออมื่ เออแฮปปี้ดีวันนี้เคทุกคนไป